บรรยากาศในช่วงเช้าๆ ของมื้อนี้ นำพาคุณผู้ชมเลาะท่งเลาะท่าคือเก่าดังเดิม ท่งบ่คือกันเด้พี่น้อง ในช่วงนี้หน้าหนาวๆ สายลมวีๆ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดนานำพร้อมเด้ อันนี้คือนาปรัง นาปรังเด้อพี่น้องเด้อ พู้นอยู่ไกลๆ พู้น เพิ่นนั่นกำลังดำนากันอยู่ ผู้ข้าบ่ไปดอก ผู้ข้าย้านแปดขี้ตม เอ้ย บรรยากาศงามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้เบิ่ง ให้เบิ่งนำกันเด้อ กับธรรมชาติที่สวยงาม ช่วงการทำนาปังซะแล้ว ข้าวนาปังก็เป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้อง มันบ่คือนาปี ต้นเตี้ยๆ มาเบิ่งเพิ่นหลกกล้านำพร้อม เฮ็ดจักไร่ล่ะครับอยู่นี่
ประมาณ 9 ไร่
9 ไร่เนาะครับ ป๊าดโธ่ เบิ่งพี่น้อง ยุคนี้สมัยนี้บ่มีเด้คนหนุ่มจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ส่วนมากจะวัยสูงวัยแหน่จักหน่อย วัยแบบนี้ล่ะ สำหรับผู้ที่มาเฮ็ดนา
หัวนี่เพียงรถ
ก็เว้าเนื้อหัวม่วนกันไปพี่น้องเอ้ย ก็เป็นลักษณะนี้ล่ะเด้อ มาเบิ่งหลกกล้า เบิ่งเพิ่นดำนานำพร้อม เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งอันเพิ่นหลกกล้า เพิ่นสิไปดำนากัน อาชีพผู้ข้าก็แบบนี้ล่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ไปนั่งเว้าอยู่ห้องส่งพุ้นล่ะ เอาเสียงเพลง เอาเสียงลำให้พี่น้องได้รับฟังกัน ความม่วนซื่นกับช่วงรายการอีสานพาเพลิน ทางลูกทุ่งกุมภาวา ระบบ FM 102.75 เมกะเฮิรตซ์ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนาก่อน จั่งสิไปหาเข้ารายการผู้ข้าก็เลย อาชีพของคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา พี่น้องเอ้ย หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เฮ็ดนาปีแล้วก็ลุยนาปังต่อ มันก็เป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะ เพิ่นบ่อึดน้ำ เพิ่นบ่อึดน้ำ พี่น้อง เพิ่นบ่อึดน้ำ เพิ่นเลยสามารถทำด้านการเกษตรกันได้ เป็นลักษณะนี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศงามๆ ช่วงเช้าๆ สายๆ แหน่จักหน่อย มาให้เบิ่งนำกัน เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ หม่องใดมีน้ำ หม่องใดมีชลประทาน สามารถเฮ็ดนาได้สองครั้ง ปีละสองเทื่อนำกัน จักหน่อยเพิ่นก็หาปุ๋ยมาใส่ มันก็จะงามตัวบาดทีนี้ อีกบ่โดนดอกพี่น้อง เพราะว่านาปังมันแค่ 3 เดือน ประมาณ 90 วันปลายๆ ก็สามารถได้เก็บผลผลิตกันแล้ว สำหรับผู้เฮ็ดนาปัง มันบ่คือนาปี นาปีนี่มันใช้ระยะยาวโดน ยาวนาน สั่วสิได้เก็บเกี่ยว แต่ว่านาปัง เวลาหว่านลงไปก็สามารถนับมื้อกันได้เลย หาปุ๋ยมาใส่นะครับ เอาเร่งฮาก จักหน่อยก็สร้างลำต้นนะครับ ก็หาเอาหมากเอาฮวงมาใส่ มันก็เป็นลักษณะนี้สำหรับผู้ที่เฮ็ดนาปัง ก็นำพาฝากต้อนเว้าจาสู่คุณผู้ฟังให้ได้รับฟังนำกันเด้อ สบายสบายในช่วงเช้าๆ สายๆ แหน่จักหน่อย พู้น เพิ่นกำลังหลกหญ้าอยู่พู้น ผู้หนึ่ง โอ้ หม่องใดมีน้ำ มันก็เป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง สามารถทำการเกษตรได้ตลอดไป บ่ว่าจะเป็นเฮ็ดนา บ่ว่าจะเป็นเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน บ่ว่าจะเป็นการปลูกผัก มันก็เป็นอีกอาชีพของผู้ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ มันก็เป็นลักษณะนี้ล่ะ เขาเจ้าก็ม่วนซื่นกันแบบนั้นล่ะ หลกกล้า หลกกล้า ที่จะเอาไปปักดำกัน อ่ะ นำพาฝากต้อนให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ผู้ข้าพามาเลาะเบิ่งเพิ่นหลกกล้าเฮ็ดนาปังกันเด้อ อ่ะ คลิปนี้น้อยๆ สั้นๆ ส่ำนี้ล่ะ ไปแล้ว สวัสดีครับ